สบายดีพี่น้อง เอาตาเมฆนอนเด้อพี่น้องเด้อตาเมฆนอนเด้อ แม่เพิ่นไป ตลาด นอนลูกนอน แม่ไปตลาด หาอยากไปนำแม่ยายก็เลยว่าเอามากินนมนอน หนาวหนาวบรรยากาศหนาวอากาศเย็น หนาวอีหลี เย็นจ้อยๆ เมื่อคืนนี่โอ้ย ไปแก่งกระเบาเนาะเมื่อวานนี่ไปแก่งกระเบาฟ้าตัวเย็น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  พูดว่าเย็น หนาวจนสั่นกับกับพี่น้องเอ้ย ก็เลยเมื่อเฮือนบ่ได้ก็นอนเฮือนลูกเลยเมื่อคืนนี่ บ่เมื่อแล้ววะนอนอยู่นี่แล้ววะ หนาวแฮง นอนลูกนอน ห่มผ้าให้บ่ให้ปกเลยได้นี่ สิปกตีนน่ะ บ่ให้ปกยันออกบ่นึกว่านะ จักอีหยังนอนบ่มักห่มผ้าบ่ให้ปกบ่ให้ห่ม ตีนเย็นจ้อยจ้อยนี่ตีนนี่นี่เย็นเย็นนี่นี่เฮาปกผ้าให้อุ่นนี่ยันออกนี่ นี่แม่ให้ห่มผ้านี่หาเห็นบ่พี่น้อง บ่ได้ดันได้ได้อืมเอาหาเฮ็ดอีหยังอ่ะนะ นอนหาหา หา จกสะดือ นอนลูกนอน หา หาเฮ็ดหยังอ่ะนะ เฮ็ดหยังอ่ะนะบักหลาเฮ็ดหยังอ่ะนะ เอ้า <laughs> เฮ็ดหยังอ่ะนะฮะ ทะลึ่งบ่ อ้าวทะลึ่งบ่ หืมบ่ทันอยากนอนบ่ หืม วิทย์แม่แล้วก็แบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้ให้ได้วิทย์แม่นะคันแม่อยู่นี่โอ้ย กวนแท้กวนว่าแล้วอยากขี่คออยากให้หันเฮ็ดนี่เลยแม่มอนหันระวังอยู่เด้ จนซูนดังแม่เพิ่นน่ะ ข่อยหายได้หายนางอ่อน เจ้าในเวลาลูกขี่คอเจ้าก็ลุกยืนขึ้นว่า ให้มันวิดมันสูงแล้วก็มือลูกบ่ถึงบอกเพิ่นนะ อันนี้ลูกกอดคอก็นั่งเฉยอยู่นะแบบคือบ่ห่วงตัวเองนะ แต่อีแม่เจ้าก็เอาแหละจะเห็นมันขี่กอดคอเฮาเจ้าก็เอาแหละมีแต่แนวนั้นแหละเพิ่นนะ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นเจ้าของเจ็บเนาะ สิลุกขึ้นโลดแล้วลูกมากอดก็ลูกขึ้นแล้วมันก็วิด มือลูกก็บ่ถึง กับเวลาเพิ่นก้มอยู่ในโต๊ะก้มในโต๊ะลูกบีบื้นขึ้นโต๊ะนะ ทันทีลูกบื้นขึ้นโต๊ะก็ลูกออกซะละอืม โอ้ยแม่มอนเห็นน่ะแม่มอนระวังย่านนั่นดังเพิ่นน่ะ รักษาแท้ๆได้ ธรรมดานั่นเฮ็ดดังมาใหม่ๆแบบนี้นี่ ยิ่งให้นอนผู้เดียวน่ะดีที่สุด นอนนำผัวก็บ่ต้องนอน ลางเทื่อผัวนอนภาวะค่ำคืนเนาะ บ่ฮู้จักเด้มันมือมันแกว่งไปเลยถูกดังตัวเองเฮ็ดได้ได อืมมันก็ระวังหมดทั้ง หลายด้านเนาะพี่น้อง แล้วก็ลูกกับผัว อืม ก็ต้องระวัง แม่นสิโอ้ สิบ่ซูนอยู่เว้าได้บ่ซูนถ้านอนเรือนอนไหลนอนพันหลายพันหยัง เพราะว่ามือซะ ไปถือสะดังเมียหนาเมียน่ะเฮ็ดได้ไดอืม อีกหนึ่งก็ย่านนั่นนี่แล้วแม่มอนน่ะโอ๊ยโอ๊ยอ้าวๆๆผมก็ผมก็ความดื้อนะพี่น้องเอ้ยบ่ เฮ็ดได้ไดบาดนี้สิยืนได้บัดนี้หาหา เอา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 ยืนได้บัดนี้หา หาเบิ่งหาความเก่งเพิ่นน่ะ เอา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 หา อืม เก่งแท้ๆ ไผสิซ้ำมันอุ้มมันก็โตจมจม ยกก็บ่ขึ้น สิเฮ็ดได้ใดซะ โพดมันก็โต ใหญ่ก็ใหญ่แท้ๆ <laughs> ซ้ำอุ้มบ่ซ้ำย่อเลย เอาเฮ็ด นี่ลิ้นนั่นนี่นะคันบ่มีแม่จังซี่เลย คันแม่เพิ่นอยู่บ่เพิ่นสิลิ้นแบบนี้นะ บ่ลิ้นได้แนวนี้นะ แอว จะให้แม่อุ้ม ติดอยู่ปานปลาตังโกแหล้ว บ่นอนเลยบ่ลูกเพราะมันคือว่าอยากหลับเลย บ่นอนแล้วบัดนี้ แม่ก็ไปตลาดแต่หึงยังบ่มาอยู่ไปซื้อหมวกก็ซั่น ซื้อหมวกใส่หัวหนาวเย็น เอาเงินนำแม่แสนหนึ่งไปซื้อหมวก หมวกเล่นนะหมวกเขาเจ้าทักนะพี่น้อง ใส่แล้วมันอุ่น เอาอื้อ อื้อไอ้แม่กวยไอ้แม่กวยหลินกับหลานนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีอิหยัง น้ำลานหลินกับหลานนี่แหละอื้อ อื้อตกเด้อจะเฮ็ดแนวนั้นเด้อ จะจะเฮ็ดทะลึ่งเด้อ จะจะเฮ็ดทะลึ่งเด้อตกอูเด้อลูกเด้อ <laughs> สิยืนที่ยังไงฮะ ฮะ นอนไว้ บักอ้ายนอนไว้ นอนไว้บักอ้ายนอนไว้ เท่าไอ้น้อยแบบนี้แหละเท่าไอ้น้อยแต่ยังน้อยนะลูกแม่มอนนะ คือกันกับตาเมฆนี่แหละหัวยองๆผมกูดๆนี่นี่แหละ ตัวใหญ่ อ้วน อยู่ค่ายกองลำเลียง ยามมื้อเช้านะทหารเขามาอุ้มมาไปลิ้นไปป้อนข้าวป้อนน้ำเขาจะแพง ขาวแบบนี้แหละ เขาหักเห็ดพี่ช่างเนี่ยนะลูก เนี่ยมาพี่มา เนี่ยมา ห่าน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  ห่านเบิ้งกว่าเห็ด <laughs> เบิ้งอันเห็ดฮะฮะ โดนคอลงฮะ นับขึ้นมานับมา เดี๋ยวเห็ดลูก นับมาไว้ นับมาเอานับมาเอานับมานับมาอืบถึมอืบถึม <laughs> เนี่ยยืนได้แบบนี้ โอ้ตายลูกก้อยเอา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 บ่ได้อยากนอนเล่นแบบนี้ เล่นมาเด้อออกมานอกเห็นไหม มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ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 ไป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  ไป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 เล่นนอกพิงแดดพิงแดด พิงแดดหนาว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 พิงแดด ลมวีดวีดอยู่นอกก็ได้ ไปไปเล่นพิงแดด ไป ไป ไปยางไป มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บรรยากาศข้างนอกแดดแดดก็ลมหนาวหนาว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมามานำบ่มาเด้อ สะอ้นเพิ่นว่ามีหอยอยู่เด้อนี่ ให้นางอันน่ะเมื่อเอาอันเท่ามาลาบ อยู่เฮือนนางน้อยเมื่อเฮือน อ้นเพิ่นว่าเพิ่นปล่อยหอยซิได้อนี่ กินลาบเท่าบ่นี่ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี่จักสิ เน่าอยู่บ่อากาศเย็นเนี่ยเข้าตู้เย็นเมียน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่บรรยากาศข้างนอก ใกล้ทางรถ ไปคุณ ไปบ่ ฮะเห็นได้ไหน จะสิขึ้นไปหันบ่ หืม บ่ขึ้นไปดอก ขึ้นไป เอาเอาเอาโอ๊ย สิล้มซะแล้วเนาะเอา เอา เอาเอาเอา เอา ดีใจแหละพาเพิ่นออกมาเล่นแบบนี้ พาเพิ่นเล่นแบบนี้ดีใจแหละ ไปเห็นแถวหน่อยไป ไปแถวหน่อยไปซื้อนมไป กินนมไป กินนม กินนมไป บ่ขึ้นไปดอกขี้ดินมันเปื้อนไปย่างไป อืมไป โอ้ยแม่อัดตู้ก่อนเด้อ แม่น้อย อยู่บ่แม่น้อยเนาะ ทางใดแหละเนาะ บางลาสิขึ้นนั่นวะ สิขึ้นไปเล่นนั้น ไปเพิ่นจะขึ้นมาเล่นนี่พี่น้อง พาหลานเล่น เล่นตากแดดหนาว หนาวแห้ง อุ่นออกแดดอุ่น ย่างได้ไหม ออกกำลังกายเลยเล่น เล่นออกกำลังกาย ติงตะติงตะติงตะอะตะติงตะติงตะติงตะ ตะติงตะติงตะ ออกกำลังกายออกกำลังกาย หนาว หนาวแฮง อยู่ในเฮือนก็หนาวพี่น้องเอ้ยพาหลานออกมาหลินอยู่เดิน เบิ่งไอ้ซ่างนะเบิ่งรถ ฮะ อันนั้นก็โรงงาน โรงงานมะขาม อันตึกอันนั้นนะเขาเจ้าสิเฮ็ดโรงงานมะขาม ตึกทางนั้นนะ บ้านหลังตัวนี้ก็ ผู้เจ้ามาอยู่ขายคนเสาไทยเหนือมาเสาอยู่ ไทยเชียงขวางมาเสาอยู่ บ้านหลังนี้ ป้าสลมอะไรเด้อ ลมเย็นเย็น โอ้ย ไปละ <laughs> หนาวเด้ หนาวหลายเด้อ หนาวหลายเด้อ ไปเข้าเมือเฮือนเฮาพอแล้ว พอแล้วเข้าเมือไป เมือไปลูกไป เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้ออยู่กับลูกกับหลานพาหลานหลินออกมาตากแดด แม่เพิ่นบ่อยู่แม่เพิ่นไปตลาด พาหลานมาหลินอยู่เดินตากแดด พักกันเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย